ลักษณะของผู้พเนจรจากนอกโลก คุณอาจเป็นหนึ่งในผู้พเนจรจากนอกโลกก็ได้ หากคุณมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง ตอนเป็นเด็กคุณมักจะเพ้อฝันหรือปล่อยความคิดไปตามอารมณ์เกี่ยวกับเรื่องราวของรูปธรรมชีวิตต่างพิภพ ยู เอฟ โอ โลกอื่นๆ การท่องอวกาศ และชีวิตความเป็นอยู่ของดินแดนในฝันอยู่เสมอๆ จนบางทีครอบครัวของคุณยังเคยคิดเลยว่า คุณออกจะดูเพี้ยนๆอยู่สักหน่อย แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไม สอง คุณเคยรู้สึกว่าพ่อแม่ของคุณไม่ใช่พ่อแม่ที่แท้จริงของคุณ เพราะว่าครอบครัวที่แท้จริงของคุณอยู่ไกลแสนไกลออกไป และซุกซ่อนอยู่ และบางทีคุณก็เคยคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวคุณ มันไม่ได้เป็นอย่างที่มันควรจะเป็น และมันก็ทำให้คุณหวนระลึกได้ว่าชีวิตจริงของคุณอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่ไกลออกไป ซึ่งความเชื่อเหล่านี้มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด ซึมเศร้าอย่างมาก กับความรู้สึกว่าคุณมาอยู่ในที่ที่ไม่ใช่ที่ของคุณ สาม คุณเคยมีประสบการณ์อย่างน้อยก็หนึ่งครั้งเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ ไม่ว่าจะเป็นในฝันหรือตอนที่กำลังตื่นอยู่ก็ตาม ซึ่งทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก เพราะประสบการณ์เหล่านั้นได้ช่วยไขข้อข้องใจให้กับคุณ จุดประกายความหวังและความเชื่อมั่นให้กับคุณ และทำให้ชีวิตของคุณมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งนับตั้งแต่นั้นมา คุณก็รู้ว่าคุณได้เปลี่ยนไปเป็นคนละคน มันเป็นเหมือนเสียงเรียกปลุกให้คุณตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ และมันได้ช่วยเปลี่ยนชีวิตของคุณ สี่ โดยธาตุแท้ของคุณแล้ว คุณเป็นคนที่ใจดี สุภาพอ่อนโยน ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร รักสงบ และไม่ก้าวร้าว บางครั้งอาจจะมีบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะไม่มี และในสถานการณ์ใดๆ ที่จะต้องมีใครสักคนยอมเสียสละทำอะไรสักอย่างหนึ่ง คนคนนั้นก็มักจะเป็นคุณ เพราะมันเป็นนิสัยที่ชอบเสียสละของคุณอยู่แล้ว ส่วนการกระทำที่โหดร้ายป่าเถื่อนแบบมนุษย์โลกทั่วไป ความรุนแรงและสงคราม การสู้รบที่มีอยู่อย่างต่อเนื่องของผู้คนบนโลกใบนี้ จะเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดมากสำหรับคุณ เพราะว่าคุณจะไม่เข้าใจในความโกรธแค้น และความเดือดดาลอะไรแบบนี้เลย ห้า คุณเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการรู้เท่าทันความชั่ว และการใช้เล่ห์เหลี่ยมของคนอื่น บางคนจึงเรียกคุณว่าคนซื่อบื้อ เมื่อความชั่วร้ายที่แท้จริงได้เข้ามาสู่การรับรู้ของจิตใจคุณ คุณจะล่าถอยไป และมีความหวาดกลัว ขยะแขยง และอาจรู้สึกช็อกที่ได้รู้ว่ามีคนบางคนที่ทำเรื่องชั่วร้ายขนาดนั้นได้จริงๆ และลึกๆภายในใจ คุณรู้สึกสับสน และเหมือนมีความรู้สึกลางๆว่า เคยได้รู้จักโลกที่ปราศจากความแตกแยกกันมาก่อนแล้วที่ไหนสักแห่งหนึ่ง